คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคาเวฟ110ตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะครับสีเทาดำนะครับเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะ ปี 2022 นะครับว่าตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเงินสดเท่าไหร่เงินผ่อนเท่าไหร่นะครับ พอดีมีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากรู้ราคาแล้วก็อยากให้ผมรีวิวรุ่นนี้แล้วก็สีนี้นะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยลุย สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ที่กดติดตามนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ มี เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้ผมรีวิวเวฟ110นะตัวรองท็อปปี 2022 นะครับสีเทาดำนะหรือว่าตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะครับสีเทาดำนะ พอดีเพื่อนๆนะครับ เขากำลัง สนใจนะครับที่จะออกรถนะครับ ก็เขาชอบสีเทาดำนะครับก็เลย คอมเมนต์เข้ามานะครับถ้ามีรถนะครับ ให้ผมลงคลิปให้ด้วยนะครับพอดีตอนนี้ที่ร้านก็มีรถพอดีเลยนะครับผมก็เลยมาอัปเดตราคาให้ด้วยนะครับว่าตอนนี้ราคาของเวฟ110นะฮะตัวนี้ตัวรองท็อปปี 2022 นะครับตัวสีเทาดำตัวนี้ครับลายใหม่ล่าสุดนะครับ ว่าตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เผื่อให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังที่จะออกรถนะครับเอาไปเทียบดูนะครับว่าเขตพื้นที่นะครับของเพื่อนๆราคาเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับ ข้างหลังนี้จะเป็นสีดำนะครับผมนะสีเทาดำตัวนี้นะครับก็จะเป็นลายใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่เลยนะครับนี่ครับ สติกเกอร์จะเป็นสีเทาตัดฟ้าตัวนี้นิดหนึ่งนะครับส่วนสีข้างหน้าของเขานะครับนี่ข้างหน้าก็จะเป็นสีเทานะครับ บางคนก็เรียกสีบรอนซ์นะครับผมนะ แต่ว่าจดทะเบียนมาก็จะเป็นสีเทานะครับตัวนี้นะครับสีเทาออกสีเทาเงานะครับผมนะนี่ครับ เงาวับเลยนะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยโซนข้างหน้าก็จะเป็นสีเทานะครับส่วนข้างหลังนี่จะเป็นสีดำนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับจะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตรงนี้ผมว่าสติกเกอร์ก็ทำมาสวยนะครับนี่ฮะสีฟ้านะครับตัดเทาแล้วก็ดำนะฮะ ผมว่าสวยนะครับสติกเกอร์ตัวนี้นะครับนี่ ตอนนี้ก็ราคาล่าสุดนะครับสำหรับเวฟ110ตัวรองท็อปนะฮะหรือว่าตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดตัวนี้นะครับ อันนี้ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆนะฮะราคาก็อยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับสำหรับเดือนมิถุนา65นะครับ 47,900 นะครับตอนนี้ทางร้านก็ดาวเริ่มต้นนะอยู่ที่ 0% นะครับผมนะ จ่ายรับรถอยู่ที่250นะครับส่งงวดก็ยาวสุดถึง4ปีนะครับ48งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.39 นะครับ 1.59 แล้วก็ 1.79 นะครับ แล้วแต่สินเชื่อนะครับแล้วแต่เครดิตลูกค้านะครับ เนี่ยครับ เนี่ย สีตัวนี้ก็ ทำมาก็ผมว่าก็โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบสีแบบเรียบๆนะครับเนี่ยสีเทาตัวนี้ก็สวยนะครับนะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์แบบสายนะครับนี่ครับ แบบอนาล็อกนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็คือบางคนก็คอมเมนต์เข้ามาว่าทำไมออกรถตอนนี้ได้ไมค์แบบเข็มนะครับก็คือตอนนี้นะครับ Honda นะครับถ้าไมค์แบบนี้นะครับก็คือตัวนี้คือตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี 2022 เลยนะครับ ถ้าตัวดิจิตอลนะครับก็จะเป็นรุ่นก่อนนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็จะเป็นไมค์แบบนี้นะครับ แต่ว่าดิจิตอลก็ต้องดูนะครับว่า Honda นะครับอะไรจะเข้ามาตอนไหนนะครับ ถ้าอะไหล่เข้ามาหรือว่าสั่งอะไหล่ได้ปกติ Honda เขาก็จะทำเป็นไมค์ดิจิตอลเหมือนเดิมก็ได้นะครับ นี่แต่ตัวนี้ก็ดูง่ายนะครับเกียร์น้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งบอกเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ นี่ครับถ้าออกรถตอนนี้ก็จะได้เป็นรุ่นตัว P นะครับนี่ตรงกลางจะเป็นตัว P นะครับ อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อนๆสังเกตตัวนี้ก็ได้นะครับผมนะ ถ้าไม่ใช่ตัว P นะครับ ตัว M นะฮะตัว N ก็จะเป็นรุ่นก่อนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว P ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็จุน้ำมันได้5ลิตรนะครับเพื่อนๆนะ รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 อ่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เวลาเราเปิดกุญแจนะครับตัวนี้ก็จะทำงานจะดังอีทนะครับผมนะนี่ฮะก็คือปกตินะครับส่วนตัวนี้เขาก็จะรับประกันให้5ปีนะครับหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้นะครับ นี่ครับอัตราประหยัดน้ำมันของ110ตัวนี้ก็อยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับก็คือเติมน้ำมัน 1.3 นะครับขับได้100 กิโลนะครับเพื่อนๆเนี่ยสวยนะครับสีนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ข้างหลังนะครับ นี่ครับไฟท้ายก็แบบ หลอดนะครับแบบมีไส้นะครับ เนี่ยสีของเขานะครับก็จะเป็นสีเทาดำนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นล้อซี่ลวดนะครับนี่ ขนาดยางนี่ขนาด 2.75 นะครับขอบ 17 นิ้วนะครับท่อก็เป็นท่อแบบชุบโครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลายนะครับ นี่ครับเงาเลยนะครับผมนะสีเทาเงาวับเลยนะครับเพื่อนๆข้างหน้าก็จะเป็น ล้อซีลวดนะครับผมแบบดิสเบรกหน้านะครับ เนี่ยฮะดิสก็จะเป็นสีทองนะครับขนาดยาง 70/90 นะครับตัวนี้ใช้ยางของ IRC นะครับผมนี่ ได้ยางอย่างดีนะครับของ IRC นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลายยางนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์110นะฮะ นี่ฮะ1ลูกสูบ2วาล์วนะครับขนาดลูกสูบ47มิลนะครับช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบระบบเกียร์นะครับเกียร์วน4ระดับเหยียบไปข้างหน้า1 2 3 4นะครับรถจอดนิ่งเหยียบไปข้างหน้าก็เปลี่ยนเกียร์ว่างได้นะครับ นี่ครับผมก็เลยมาลงคลิปนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผมนะแล้วก็รับชมคลิปของผมนะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ อันนี้แล้วแต่ร้านแล้วแต่ จังหวัดนะครับเพื่อนๆนะครับ บางพื้นที่ก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ บางพื้นที่ก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ แล้วแต่ร้านนะครับผมนะ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างหน้านะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับ ตะกร้าก็ของแท้ก็170กว่าบาทนะครับผมนะฮะ สวยเลยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ